สวีดัสสวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้เรากลับมาอยู่กับช่อง Kwan Channel นั่นเอง
วู้
วันนี้เรามาเล่นเกม Tower of jump นะคะ อันนี้
เธอรอฉันหน่อยนะ
จะเป็นกระโดดขึ้นไปข้างบนนะคะ
เธอรอฉันหน่อย
ตอนนี้เราเล่นไปแล้ว2ครั้งแล้วก็ชนะ2ครั้งนะคะ อันนี้คือเวลาเราเข้ามาตอนเวลาเหลือ2นาทีนะคะ ก็เลยจะ อาจจะไม่ชนะนะคะอ้าว
เธอฉันกำลังอยู่ ฉันก็มาเล่นเหมือนกัน
มาเล่นเหมือนกันเหรอ
ใช่ตอนนี้ฉันก๊อปเธอ
อ๋อเหรอ
ก๊อปหน้าเธอ ฉันก๊อปหน้าเธอแล้วตอนนี้
อยากก๊อปเรานะ
ก๊อปได้ มันคือเรื่องของปกติฉันน่ะตัวสีเหลืองเหมือนเธอนั่นแหละ ตัวก็เหมือนเธออะ
อันนี้อยู่ตรงโซนสีฟ้าแล้วนะคะ อันนี้ง่ายมากเลย เกมนี้เราแนะนำให้เล่นนะคะ สนุกด้วย
เกม แล้วเกมนั้นน่ะ
โอ้เกมนั้นเราเล่นไปแล้วแล้วมันให้เริ่มใหม่นะคะ พอเครื่องเรามันชอบมีโฆษณาเข้ามาขัดตอนเราแคสเกมบ่อยๆเนาะ
ใช่ แล้วก็หงุดหงิด
ใครรู้วิธีบล็อกโฆษณาพวกนี้บอกเราด้วยนะ เพราะว่าเวลาเราแคสเกมเนี่ย แล้วพอเราบล็อกเราเข้าเกมใหม่เนี่ยคือ Roblox อ่ะของเราอ่ะมันจะหันไปไหนไม่ได้เลยนะคะ คือ มันอยู่นิ่งๆกับที่มันหันซ้ายหันขวาไปไม่ได้เลยค่ะ แล้วมันก็จะบั๊กนู่นบั๊กนี่เต็มไปหมดเลยนะ
ได้บั๊กเหรอ
ใช่นี่ไงเราถึงแล้ว เย้เดี๋ยวเรากระโดดให้เราก่อน เรากระโดดกันนะเธอ กระโดดกระโดดกระโดด เราตอนนี้เราชนะ2ครั้งอยู่นะคะ
แต่สุดท้ายรัก
ต้องกระโดดให้สูงๆนะคะ
เราตายทุกครั้งเลยฉันนะตอนนี้ตายแล้ว
เอ๊ะ
เริ่มใหม่
เอ๊ะ
โฆษณาบ้าเธอบอกด้วยนะใช่ไหม
โฆษณาคือ
เข้าอีกแล้วเหรอโฆษณา
เอ๊ะทำไมเราไม่ชนะ
โฆษณาเข้าหรือเปล่า
เอ๊ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน ไปดูตาต่อไปเลยจ้าทุกคนตาต่อไปนะคะรอเวลาค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปก่อนเลยนะคะ ตอนเริ่มใหม่ๆเนี่ยเพื่อนก็จะมารุมกันตรงนี้นะคะ เพื่อนแต่ละคนเนี่ยทำให้เรามองไม่ค่อยเห็นหรอกค่ะ ก็จะ ตกไปหลายคนนะคะ
เกม ตกเป็นร้อยเลยแหละ
ตกแล้วต้องเริ่มใหม่หมดเลยนะคะ
แล้วที่เราพยายาม
กุดคิงชนะกี่ครั้งแล้ว
ตั้งหนึ่งครั้งเนี่ย
ฉันชนะ4ครั้งนะโอ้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 
ชนะหนึ่งครั้งเอง
เธอเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปให้ได้นะคะทุกคนรู้สึกยากๆเนาะโอ้โห บีบอ้าวเดี๋ยวเราเริ่มใหม่นะคะไม่เป็นไรนี่ค่ะด่านนี้นะคะ
พัง ไม่ ไม่ ไม่
รู้สึกยากๆอยู่เหมือนกันเนาะตอนขึ้นเพราะเราไม่ค่อยเก่งเรื่องบันไดนะคะ
ไม่ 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 ไม่
กุดคิงตอนนี้เขาอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะคะ
ไม่ ไม่ ฉันสูงแล้วตอนนี้สูง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เสียดฟ้าแล้ว
ทุกคนดูสิ
กำลัง
ตอนนี้เราอยู่โซนสีน้ำเงินแล้วนะคะ เอ๊ะแล้ว ขึ้นไปต่อเลยนะคะ
ความพยายามของฉัน
อุ๊ยอันนี้โซนสีชมพูนะคะ ชมพูหรือม่วงเนี่ยแหละค่ะ ฟุ้งฟิ้งมากเลย
ความพยายามของฉันแตกแล้วเธอ
เอ๊ะ เริ่มใหม่ก็ได้ค่ะคนด่านเดิมนะทุกคนสู้ๆเราต้องสู้ๆทุกคนกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะว่าเราจะไปถึงไหม
เป็น
กำลังใจให้เราด้วยนะ
โอเค
เหลือ1 นาทีกว่าแล้วทุกคน คนไม่ทันแน่
เธอเร็วๆมาเร็ว
ด่านสีฟ้าด่านสุดท้ายแล้วใช่ไหมเนี่ย
มา อันนี้แล้วก็ขึ้นบันไดไปเลย
ทุกคน
แล้วก็จัดการ แล้วก็จัดการมันเลยค่ะ แล้วก็เหยียบไปเลยแล้วก็ไปกระโดด
ทุกคน
กระโดด กระโดด
กดติดตามเป็นกำลังใจให้เรานะ
กระโดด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 
ทุกคนกดติดตามนะจะไปถึงไหม15 13 12 11
ไป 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 เย้
เอ๊ะยังชนะ4ครั้งอยู่ อะไรเนี่ย
เธอวินไป5 ครั้งแล้วไม่ใช่เหรอตอนนี้ฉันเห็นนะ
อ้าว วิน 5เหรอเธอ
เฮ้ย ก็ใช่ไง
อ้าว เมื่อกี้ฉันไม่ชนะหรอฉันก็ชนะนี่อ๋อตอนนั้นฉันบักตอนนั้นฉันต้องวิน13นี่
ขึ้นบันไดไปเลย
ใช่อ่ะทุกคนเริ่มกันเลยนะ
เป็นสีเขียวแล้วอ่ะ
อันนี้เป็นด่านประมาณสีเขียวเหรอ วิด่านนี้ฉันเคยเล่นนะ
ใช่ ฉันก็คือฉันไม่เคยเล่น
เพราะเธอเพิ่งมาใช่ไหม
ใช่ปื้อใช่ปื้อสิ
เฮ้ยอันนี้ฉันก็ไม่เคยเล่นเอ้ยเคยเล่นนี่ ฉันเคยเล่นแล้วชนะหลายครั้งแล้วนะเนี่ยด่านนี้ฉันเคยเล่นแล้ว
เคยเล่นหนึ่งครั้งใช่ปื้อใช่ปื้อใช่ปื้อเพื่อนเพื่อนเลวเพื่อนเลวผัก
อ้าวอย่าผลักกันสิ ถ้าผลักกันเดี๋ยวไม่ชนะนะ
ใช่อยู่นิ่งๆก็ได้อะ เนาะ แค่เนี้ย
เอ๊ะแล้วกูดคิงอยู่ไหนอะเอ๊ะกูดคิงอยู่ไหน
กูดเดย์กูดเดย์
กูดคิง
กู
เด็กจอมปีเด็กจอมป่วน
ใช่ช่องเด็กจอมป่วนฝากไปติดตามและกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
ทุกคน
นะครับ โอ้ยเธอฉันใช้แผนขี้โกง
ระวังนะทุกคน
ฉันใช้แผนขี้โกงเธอ
ฮะซื้อ Gravity Coin เหรอ
ไม่ใช่ ฉันไม่ใช่ใช้แผนแบบสกปรกขนาดนั้น ฉันใช้แผนขี้โกงก็คือ ไม่ได้เริ่มใหม่นะเธอ
ฮะ
ปัมปือระปปีขึ้นไปแบบขี้โกงไง
ฮะเธออะไรนะ
ขึ้นไปแบบขี้โกง
ขี้โกงเกิน ทุกคนเราถึงสีฟ้าแล้วนะ
ใช่ ตอนนี้ฉันถึงสีแดงแล้ว
เย้
เขียว เร็วคนเร็วคนเร็ว
เย้ชนะ5 ครั้งแล้ว
คนเร็ว
อ่ะทุกคนเราจะพาไปดูห้องของผู้ชนะนะคะ
คนเลวอ่ะ
ตามเรามาเลย
คนเลวอ่ะ โอ้ย สีแดงมรณภาพ
ตามมานะทุกคนนี่เลย Winner's Room ห้องของคนชนะนะ นี่มีดาดออปปี้หรืออะไรพวกนี้ให้เราผ่อนคลายอุ้ยโหเราเย็นสบายมากเลยทุกคน แล้ว win เนี่ยไอ้ตรง win เนี่ยทุกคนอาจจะสงสัยนะคะตรงนี้ค่ะ ตรง win เนี่ยเอาไปทำอะไรได้นี่ค่ะกดตรงนี้นะคะ กดตรง Tails กดแล้วนะคะ ถ้า win 2 ครั้งก็จะได้ Tails สีเขียวนะคะ ถ้า win 5 ครั้งก็จะได้ Tail สีม่วงนะคะเรา equip เลย Tail สีม่วงนี่สีฟ้าม่วงเอ๊ะเตรียมภูม่วงหรือเปล่าเนี่ยรอตาหน้านะจ๊ะทุกคนมาอีกแล้วค่ะ ทุกคนเราจะพาไปดู โฮเนี่ยนะคะอันนี้เราก็ไม่รู้เนาะว่ามันใช้ทำอะไรได้บ้าง โฮ หุยอันนี้เป็นวงกลมเหรอ ถ้าเอ้ยวง เอ้ยเราขอ pink hole ได้ไหม
มาเล่นเกมกระจกกันเถอะ
เอ๊ะ pink hole ยังไงอ๋อ แบบนี้นี่เองงั้นเราขอ white hole ดีกว่านะ pink hole unequip ก่อนเราขอ white hole นะ ทุกคนเราจะมาทัวร์กันนะคะว่า map นี้มีอะไรบ้าง
เธออยู่ตรงไหนอะ
ทุกคนเห็นไหมคะ animations กดไปเลยค่ะ
เธอไปตรงไหนอะ
อันนี้เป็นท่าทางนะคะโอ้โหท่าทาง
เธอไปตรงไหน
อยู่ตรงนี้ไง
ตรงไหนอะ
ก็อยู่ตรงนี้ ต่อไปอันนี้ก็จะซื้อด้วย Robux นะคะ ไปดูตาต่อไปเลยทุกคน ตาต่อไปค่ะ
ฉันจะไปถึงอีกหรือไม่ฝากติดตามตอนต่อไป
ไม่ตอนต่อไปหรอกค่ะ
5 นาทีเลยเธอตอนนี้ อันนี้เป็นออบบี้
เธอจะเปิดเสียงทำไม
เปิดเพื่อความบันเทิงไง
ปิดเสียงมันรบกวนฉัน ฉันตกแล้วเนี่ยทุกคนต่อไปด่านสีแดงนะ
โอเคฉันก็ถึงสีแดง
เอ๊ะด่านสีแดงง่ายมากเลยทุกคนด่านสีแดงอันนี้ด่านสีฟ้านะคะ
เช่นกัน
วิด่านตะข่ายเหมือนเราเคย เล่นมาใช่ไหมทุกคนหรือเราเคยเล่นแล้ว เคยเล่นเราไม่ใช่เหรออันนี้ เคยยังกูดเดย์
ฉันไม่รู้อ่ะพุทคิงดิ
กูดคิง
หรือว่าเด็กจอมป่วนก็ได้
เด็กจอมป่วนก็ได้จะให้ จะชื่ออะไรเนี่ย
ฉันชื่อตอนนั้นจะเป็นรูที่ชื่อว่าเด็กจอมป่วน
คนแต่แมปนี้มันก็คุ้นๆเนาะ
ผ่านแล้ว
เย้ผ่านแล้วเดี๋ยวเราไป นี่เอาวินกันเย
สาม้
คนสุขสันต์วันฮาโลวีนนะ <laughs> ล้อเล่นยังไม่ถึงวันฮาโลวีนเลย
ไหน
อ้าวทุกคนแมปใหม่มาแล้วค่ะ
ใหม่อะไรใหม่อะไร
ใหม่เหรอไปดูซิแมปอะไร
เด็กใหม่หรือไง
เด็กใหม่อะไรคะ เอ๊ะแมปนี้เคยเล่นยังนะ
อุ้ยเพื่อน เพื่อนอย่าบางดี แสงประกายเยอะเกิน
ไม่ อ้าวก็ทุกคนอยากได้แสงประกายกันไม่ใช่เหรอ
เอามาทำไมอ่ะเอามาก็เปลือง
เอามา
ไฟเปลืองไฟ
ให้ทุกคนสับสนไงจะได้ตายเร็วๆใช่
หา วู้ทำยาก เฮ้ยเธอเราเป็นฝาแฝดกันหรือเปล่า
นี่ไง ไม่เราไม่ใช่ฝาแฝดเธอ
แต่เราเป็น
ก๊อปปี้ฉัน
ฉันไม่ได้ก๊อปปี้เห็นไหมเพื่อนเป็นผัก
เพื่อนผลักได้ด้วยเหรอ
พอเหยียบหัวมันเราก็ตายมันโดนแก้แค้นไปแล้ว
แต่แบบนี้ก็คุ้นๆดีเนาะ เหมือนแบบเมื่อกี้หรือเปล่า หรือไม่ใช่หรือแบบเมื่อกี้จริง
ไม่ใช่
ๆแบบนี้ชัวร์ป้าบเลยเธอ แบบนี้ชัวร์ป้าบ ทุกคนคะแบบเดิมชัวร์แบบที่เรา เหลือไม่กี่วิทุกคนจำได้ไหม
เธอฉันบอกเลย ถ้าเราไม่เหมือนกันอ่ะเอาถ้าใครมันคิดว่าเราไม่เหมือนกันเอาปากกามาวง ปากกามาวงสิ
ฉันนี่แหละ
เอาปากกามาลงเลย ว่าทำ
อันนี้แมปสีชมพู
ตอนนี้ฉันถึงเขียวอืออยู่เลย
ที่ colorful มาก เอ๊เย่ฉันชนะแล้ว
อวดเก่งเนาะ
เอ๊ะ เอ๊ะ ชนะแล้ว เอ้ยเย่บ๊ายบายค่ะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Kwan Channel ของเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
พูดประแรบประแรบ